สวัสดีนะครับผมก็ อีกเช่นเคยนะครับตอนนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับตอนนี้เป็นคิวที่3นะครับกับเขียวหัวเป็ดนี่นะครับหัวเป็ดนะครับก็ไอตัวแรกไปแล้วนะครับคือตัวแรกนี่ สั่งไปใช้งานแล้วถูกใจนะครับ เลยกลับมาสั่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูลูกปืนนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับลูกปืน นี่พัดลมนะครับ แล้วก็ ชุดก้านนะครับ นี่ชุดก้าน แล้วก็เฟืองเนี่ยนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ดูซี่ นี่โอ้โหแหลมเจี๊ยะนะครับคมนะครับ เดี๋ยวลูก balance คู่นี้นะจะเปลี่ยนให้ตัวนี้จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ รอยมันกินเนี่ยนะครับนี่ นะครับ เปลี่ยนเลยไม่เอาไว้แล้วอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ข้อเหวี่ยง ให้ดูข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงตอนนี้ ก็ข้อมันลายหน่อยนะครับผมก็เลยเจียให้ใหม่เลยนะครับเอาแบบจบๆทีเดียวนะครับม้วนเดียวจบนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีปัญหา ชุดเฟืองนะครับนี่ รอยลอกกันมันเยอะนะครับเยินเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคไม่ใช่ปัญหานะครับก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับชุดเฟืองลูกปืนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับลูกปืนเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ จะดีไม่ดีไม่รู้นะครับจะแน่นไม่แน่นไม่รู้ผมเปลี่ยนเลยนะลูกปืนนะครับ อันนี้ข้อเจียเสร็จแล้วนะครับ ก็อ่างตอนนี้อ่างอยู่บนรถนะครับยังไม่ได้ลงมาตัวนี้เหมือนจะย่อยมานะครับตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ทยอยล้างนะครับ ทยอยล้างก็เดี๋ยว ก็จะเริ่มประกอบนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับเครื่องนะครับตอนใดที่จะเอามาทำนะครับก็ <laughs> เดี๋ยวขอเวลาหน่อยนะครับดูนะครับเครื่องนะครับนี่นะครับ เป็นกองนะครับสงกรานต์แล้วนะครับค่อยว่ากันใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ทำไม่ทัน นะครับแล้วก็เครื่องที่รออยู่นู่นนะครับมันเป็นกองเลยนะครับนอกบ้านอีกนะครับจะมีแค่นี้นะครับ โอเคนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ทำสีอ่างเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ อ่างไม่แตกนะครับตัวนี้ส่งไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับอ่างนะครับ แล้วก็ ชุดอะไรชุดนะครับก็จะเป็นของแท้นะครับเป็น150นะครับนี่ทั้งหมดเลยนะครับแท้ทั้งหมดเลยนะครับ ลูกสูบก็แท้นะครับนี่ แล้วก็ฝาสูบนะครับแล้วก็พวกสายยางนะครับเนี่ยปั๊มหัวฉีดแท้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ปลอกแป๊บนึงนะครับผม นะครับก็ สำหรับเฟืองนะครับก็จะใช้สเต็ปเดิมคือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ยังมาไม่ครบนะครับเฟืองนะครับก็เดี๋ยวรอเหลือสั่งพรุ่งนี้นะครับ ก็ลูก balance มีปัญหาหนึ่งตัวนะครับรอยมันกินมานะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นี่นะครับของตัวมาเปลี่ยนล้อแล้วนะครับนี่นะครับ ไอตัวนี้ดีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเฟืองแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับภายในก็ประมาณนี้นะครับเฟืองใหม่ทุกตัวนะครับ ยกเว้นตัวนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานนะครับอันนี้ยันไว้เฉยๆนะครับ เปลี่ยนมือหมุนหน้าแล้วมันไม่ใช้เฟืองตัวนี้แทนนี่นะครับ เจ้าของรถดูเลยนะครับนี่เฟืองใหม่นะครับนี่นะครับ หมดทุกตัวนะครับยกเว้นตัวนี้ตัวเดียว มันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าเอายัน นี้ไว้เฉยนะครับที่ใส่ไปนะครับเพราะว่าของเดิมมือหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ ปอกลูกแหวนนี่นะครับ โอเคนะครับผมชุดด้านข้างนะครับนี่ โอเคครับผม นะครับตอนนี้กำลังเร่งประกอบให้นะครับสำหรับเครื่องเขียวหัวเป็ด มันหัวเป็ดตรงไหนวะเนี่ยนายช่าง เอาพยายามดูให้เป็นเป็ดนะเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวไอ้พัดลมนี่น่าจะต้องเปลี่ยนนั้นใหม่นะไอ้ อะไรลูกปืนอะ พอดีว่ายิงทรายไปด้วยนะครับก็อันตรายนะครับ ทำไมอะ
ต้องเอามือหมุนเอาไอ้จองเอามือหมุนนะอย่าหน้าไปดิ มือหมุนน่ะ
ตอนนี้มือควงหน้านะครับอีกหน่อยเดี๋ยวก็เข้าไปอยู่ไหนนู่น ทำเครื่องอ่ะ <laughs> ไปต่อเดี๋ยวหน่อยก็มุดอยู่ใต้นี่
มุมใครมุมมัน
ไฟหน้าฉันเตรียมให้แกยังวะ เฮ้ยอีนี่ไม่ได้พ่นสีนะ โอ้โห อย่างนี้เขารู้ราคาหมดเลยเครื่อง ซื้อมา 10,500 แต่ซ่อมไปอีก 20,000 กว่า ถังน้ำมันก็ไม่มีมา
พอไหม
เนี่ยมูลค่าเนี่ยนะครับถ้าคิดเป็นราคาทั่วไปนะครับ ราคาเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับราคา 32,000 เนี่ย รับประกันได้เลยนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่า ไม่มีร้านไหนกล้าทำแน่นะครับราคานี้นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนหมดจริงๆทั้งเครื่องนะครับมีข้อเหวี่ยงเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนกับก้านนะครับ นอกนั้นหมดเลยเฟืองทุกตัวนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันนี่ก็ใหม่นะครับหม้อน้ำเก่านะครับคนซ่อมมาเก่านะครับนี่ เนี่ยนะเปลี่ยนให้หมดเลยเห็นไหม เนี่ยใหม่หมดปั๊มหัวฉีดแท้นะครับ แท้หมดนะครับเหลือเทียม ก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังพ่นสีโม่นะครับนี่ พ่นกลางคืนกันเลยนะครับงานเร่งงานเร่งนะครับเดี๋ยวอันนี้อันนึงนะครับ นี่มันเบี้ยวเปล่าวะเนี่ย เปลี่ยนใหม่ดีกว่าวะเหยียดพ่นสี อ่ะโอเคนะครับผม นะครับก็แม่ เมื่อกี้ลืมนะครับใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ลืมว่าเจ้าของเขาสั่งขากาวนา150นะครับก็เลยก็ต้อง ถอด
ก็ใส่แบบนี้
<laughs> ถอดแล้วเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นะครับผม นะครับก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องนะครับ พอดีเจ้าของมารับแล้วนะครับทุกคน <laughs> มาเดี๋ยวลองติดให้ฟังเสียงดูก่อนนะครับตัวนี้เฟืองใหม่ทั้งตัวนะครับ เฮ้ยยังไม่ได้ขันวินว่ะเฮ้ยลืม ได้ขันวินแป๊บนึงนะครับเอาเบอร์19 มาฟังเสียงนี่ออดดีไหม
กึดๆเลย
พอ ตรงไหน โอเค
ไปเร็ว หมดไปแล้วนะ มันสว่าง แรงเกิน
โน้ตเอามาเลยไอ้สายพานมาเลยสิ ทำไมอ่ะ เทิร์นนะเลย หาลองร้อยค่อยดึงนะ เล็งไว้แค่นี้พอ แม่ใส่ตรงเป้เลยช่างโน้ตอ่ะ
เนี่ย
มึงจะผ่อนทำไมได้โน้ตมือนิ่งๆเลยน้อง ร้อยค่อยดิ
เหี้ยอะไรไม่สั่นเลยวะ
ไม่ไหวไง ไม่เป็นไรละมันงั้นเองก็มันสั่นเนี่ยมันโบกก็มาเลยนะ
<laughs>
ไม่แค่
ฮะ
มันสั่น ไอ้จ่องเอาผ้ามาหน่อยดิ เอาผ้ามาหน่อยดิ
อีก อ่ะพอ อ่ะเฟืองก็ถือว่ายังโอเคเงียบดีนะครับเพราะว่าเป็นเฟืองใหม่ทั้งตัวนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ จะประมาณนี้อนุภาพเช่นนี้ แหมเปื่อน อ่ะโอเคนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะได้เครื่องใช้สักตัวหนึ่งก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ